สวัสดีครับ เรากำลังจะพา มาชม หอพักนะครับ ที่สี่แยกจปร มีทั้งหมด 24 ห้องนะครับ <coughs> มีช่องว่าง ด้านซ้ายด้านขวานี้ ด้านซ้ายจะเป็น แท้งน้ำ นะครับ ส่วนช่องขวานี่เป็นที่กลับรถ หอพัก นี้เนื้อที่1ไร่กับอีก55ตารางวานะครับ เนี่ย เราก็จะเห็นที่เขาทาสีฟ้าไว้นะ แนวเขตตรงนี้ แล้วก็ไล่มานะครับ นี่ไล่มาทางด้านขวามือ นะครับ แนวเขตรั้วสีฟ้า ที่เห็นนะครับ แล้วก็ เลยทางนี้ไปออกถนนสุวรรณศร33ประมาณ200เมตร นะครับ หอพักนี้เนื้อที่1ไร่55ตารางวา3ถนนผ่ากลางนี้ทางนี้7เมตร นะครับ มาเรามาดูกันข้างใน ขนาดห้องมัน4เมตรคูณ8เมตรนะ แล้วมี ด้านครัวอีกประมาณ2เมตร นะก็กลายเป็น4เมตรคูณ10เมตร นะครับ สภาพโดยรวม เป็นหอพักเก่า ก็คงต้องมาปรับปรุงซ่อมบำรุงรักษากัน มีถังเก็บน้ำอยู่หนึ่งลูก เอาไว้ให้ใช้งาน ที่นี่ก็อยู่กันเงียบสงบดีนะครับ ต่างคนต่างก็อยู่บ้านใครบ้านมัน นะครับเหมาะกับพนักงาน นะครับ ที่จะมาพัก หรือคนทั่วไปก็ได้ นะครับ นี่ครับ นะครับดูโดยรวม เราถ่าย ออกไปด้านนอกนะครับ นี่ครับเดี๋ยว สแกนภาพ ซ้ายไปขวานะ ขณะนี้ อยู่ที่สี่แยกจปรนะครับ ที่เห็นไฟแดงนั้นคือสี่แยกจปร ห่างจากตรงนี้ประมาณ200 เมตรได้ นะครับ แล้วก็ซ้ายมือ เลี้ยวซ้ายจากสี่แยกไป ก็จะเป็นไปบ้านนา ส่วนด้านขวามือนี้ถ้าเลี้ยวไปก็เข้าเมืองนครนายกนะครับ แล้วก็ กลับหลังหันมานะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนจปร สะพานมัฆวาน นะครับ ตรงไปข้างหน้านั้นก็คือ ตรงไปมุ่งไป สี่แยก มัฆวานสามแยกมัฆวาน นะครับไปชนกับถนนรังสิตนครนายก นะ ตรงที่ยืนนี้คือ หมู่บ้านเกตแก้ว นี่นะครับ เข้าไปซอยนี้ประมาณ200 เมตร นะครับก็จะถึงหอพัก เข้าได้2ทางนะครับ เข้าทางจุดนี้ก็ได้ และเข้าทางถนนเส้นสุวรรณศรก็ได้ระยะทางเท่ากันประมาณ200 เมตรนะครับ เข้าไปในหอพักนี้ นะครับ